ปิดกั้นไม่ให้ใครมาแอบดักแอบส่องดูข้อมูลในหน้า Facebook Profile ของเราได้ วิธีนี้เป็นวิธีอัปเดตใหม่ล่าสุดในเวอร์ชันของ Facebook Meta ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้ครูหนึ่งจะมาแนะนำสำหรับท่านที่อยากจะล็อกหน้าโปรไฟล์ของเรา ซึ่งในวิธีที่ครูหนึ่งโชว์ให้พวกเราเห็นเนี่ย อันเนี้ย เป็นวิธีเก่าแก่แล้วที่พวกเราหลาย ๆ คนเคยทำตามครูหนึ่ง แล้วปัจจุบันนี้มันล็อกไม่ได้ หรือฟังก์ชันการล็อกหน้าโปรไฟล์มันหายไปครูหนึ่งจะเริ่มจากการปลดล็อกตรงนี้ให้สามารถทำได้ก่อนสำหรับคนที่เคยทำไว้แล้วนะครับ ดังนั้นฟังก์ชันเมนูนี้มันจะอยู่ที่บัญชีของท่านผู้ชม แต่มันหายไปยังไงนั้น เดี๋ยวครูหนึ่งจะอธิบายเบื้องต้นของคลิป แล้วส่วนในช่วงถัดไปคนที่ไม่สามารถล็อกแบบนี้ได้ เราก็มีอีกหนึ่งหนทางสำหรับการล็อกปิดหน้าโปรไฟล์ ป้องกันไม่ให้มิจฉาชีพ หรือคนที่คิดไม่ดีหรือหวังไม่ดีกับหน้า Facebook Profile ของเราเข้ามาแอบเจาะแอบดักแอบส่อง ดูข้อมูลหน้าโปรไฟล์ของเราได้ วิธีนี้เป็นวิธีอัปเดตใหม่ล่าสุด เมื่อทราบตามนี้แล้ว เพื่อความเป็นส่วนตัวของเรา เราไปดูวิธีและขั้นตอนกันเลยครับ ก่อนที่เราจะไปดูวิธีใหม่นะครับ เดี๋ยวครูหนึ่งจะพาไปดูวิธีเก่าก่อนสำหรับคนที่เคยทำตามที่ครูหนึ่งแนะนำแล้ว ถ้าทุกคนจำได้ก็คือครูหนึ่งเคยพาไปสอนก็คือตั้งเป็นค่าภาษาพม่าก่อน แล้วเราถึงจะสามารถล็อกโปรไฟล์ได้ใช่ไหมครับ ในยุคนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครทำตามที่ครูหนึ่งแนะนำในยุคนั้นไว้แล้ว ที่ครูหนึ่งทำแนะนำให้พวกเราเนี่ย ถ้าใครทำไว้แล้วเนี่ย มันก็ยังล็อกได้อยู่นะครับ แต่มีบางท่านไอ้ฟังก์ชันล็อกมันหายไป เป็นเพราะอะไรเดี๋ยวครูหนึ่งจะพาไปดูในคลิปนี้ครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ เครื่องนี้เป็นเครื่องที่เราล็อกโปรไฟล์เรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการเช็คว่าเราล็อกแล้วหรือยังนะครับ ให้เรากดไปที่ขีดสามขีด ไปที่ดูโปรไฟล์ของคุณ ตรงนี้ครับ เราสามารถเช็คตัวเราเองได้นะครับอ่ะเดี๋ยวท่านผู้ชมดูก่อนนี่มองเห็นปกติเห็นไหมครับ นี่เรามองเห็นปกตินะครับเนี่ยตามนี้นะครับ แล้วทีนี้เราจะไปล็อกโปรไฟล์หรือปลดล็อกโปรไฟล์ เราจะต้องทำแบบนี้ครับ ที่ครูหนึ่งเคยสอนไว้ กดไปที่จุดสามจุด มาตรงนี้ครับ มันจะมีคำว่าปลดล็อกเห็นไหมครับ แล้วก็มีคำว่าล็อก มันจะมีในหน้านี้ แต่หลายท่านไอเมนูตัวนี้ไม่มีแล้ว วิธีแก้ให้เมนูตัวนี้กลับมาสำหรับคนที่เคยทำฟังก์ชันเมนูนี้เอาไว้อยู่แล้ว เราอยากปลอดภัย เราก็เปิดฟังก์ชันนี้ได้อีกครั้งหนึ่งครับ วิธีการให้ทำแบบนี้ครับอ่ะเดี๋ยวครูหนึ่งจะกดปัดปิดตรงนี้ไปก่อนนะครับ วิธีแก้ที่ว่าเมนูฟังก์ชันล็อกหน้าโปรไฟล์หายไปสำหรับคนที่เคยเปิดไว้อย่างที่ครูหนึ่งแนะนำให้ทำตามนี้ครับ ไปที่ Facebook ไปที่ขีดสามขีด ไปที่ดูโปรไฟล์ของคุณ ไปที่จุดสามจุด สังเกตเห็นไหมครับว่า ไอตัวล็อกโปรไฟล์หรือว่าปลดล็อกโปรไฟล์เนี่ยมันหายไปเลยเห็นไหมครับนี่ ดังนั้นวิธีแก้ให้ท่านผู้ชมทำตามนี้ครับมาตรงนี้ มันมีคำว่าปิดโหมดมืออาชีพนะครับให้เราแตะปิดโหมดมืออาชีพก่อนเลยครับแล้วกดดำเนินการต่อ กดปิดเลยครับยืนยัน กดปิดอีกทีหนึ่งทีนี้เราก็ปัดทั้งหมดออกไปได้เลยหลังจากนี้ให้กลับเข้าไปใหม่ครับ โหมดฟังก์ชันนั้นจะมาแล้วครับกดไปที่ขีดสามขีด กดไปที่ดูโปรไฟล์ของคุณ ไปที่จุดสามจุด เห็นไหมครับคำว่าล็อกโปรไฟล์มาแล้ว ถ้าเกิดว่าใครสงสัยนะครับว่าเอ๊ะล็อกอย่างเงี้ยอยากจะลองดูว่ามันยังใช้งานได้อยู่หรือเปล่าก็กดไปที่ลิงก์ตัว ไอ ตอนนี้ได้เลย นะครับหรือจะกดไปที่คำอธิบายด้านล่างของคลิปนี้ก็ได้อันนั้นเป็นคลิปเก่าแล้วที่คุณหนึ่งเคยสอนไว้และปัจจุบันเนี่ย Facebook มีการอัปเดตใหม่แล้วมันไม่สามารถที่จะเปิดฟังก์ชันนี้ได้แต่สำหรับใครที่เปิดไว้อยู่แล้วก็ยังเปิดได้อยู่เรื่อยๆเหมือนกับของครูหนึ่งแบบนี้ครับณปัจจุบันหลายคนไม่เคยทำตามที่ครูหนึ่งแนะนำมาแล้วเพิ่งมาเห็นคลิปนี้จากครูหนึ่ง ดังนั้นเดี๋ยวครูหนึ่งจะพา ทำวิธีแบบใหม่ล่าสุดในเวอร์ชัน Facebook Meta ครับก็สามารถปิดได้เหมือนกันนะครับวิธีนั้นทำยังไงไปดูกันต่อเลยครับสำหรับคนที่ ยังไม่เคยทำเลยมาทำตรงนี้กันได้เลยครับก่อนที่เราจะไปทำวิธีใหม่นะครับเดี๋ยวครูหนึ่งปลดล็อกตัวนี้ก่อนนะครับก็คือ กลับให้มันเป็นสาธารณะเหมือนเดิมก่อนนะครับอ่ะไปที่ปลดล็อกโปรไฟล์นะครับแล้วก็กดปลดล็อก กดปลดล็อกอีกทีหนึ่งครับ นะฮะกดตกลง มาดูขั้นตอนและวิธีการทำกันต่อเลยให้เราปัดแอปทั้งหมดออกไปก่อนครับไปที่ Facebook ไปที่ขีดสามขีด ไปที่รูปฟันเฟืองครับถ้ามือถือของใครใช้ iPhone iPad นะครับให้มากดด้านล่างนะครับขีดสามขีดมันจะอยู่ด้านล่างแล้วกดไปที่รูปฟันเฟือง ไปที่การตรวจสอบความเป็นส่วนตัว แล้วให้เราไปที่หัวข้อแรกเลยครับคนที่สามารถเห็นสิ่งที่คุณแชร์ได้ตัวแรกนะครับแตะเข้าไปเลย เขาจะบอกให้เราทราบตามนี้ครับข้อมูลโปรไฟล์กลุ่มเป้าหมายการบล็อกจะมีสามหัวข้อแบบนี้ให้เรากดดำเนินการต่อแล้วทำตามที่ครูหนึ่งแนะนำดังต่อไปนี้ได้เลยครับกดดำเนินการต่อตัวนี้เขาจะโชว์ให้เห็นครับอีเมลเราต้องการให้คนอื่นรับรู้ไหมถ้าเราไม่ได้เปิดร้านค้าขายออนไลน์เราต้องการความเป็นส่วนตัวสูงๆแนะนำให้กดเลือกเป็นเฉพาะฉันเลยครับกดเครื่องหมาย dropdown ตัวนี้แล้วเลือกเลยครับว่าเราต้องการให้ใครเห็นบ้างนะครับถ้าเราต้องการให้เห็นเฉพาะเพื่อนก็เลือกเป็นเพื่อนถ้าเราไม่ต้องการให้ใครเห็นเลยเราก็กดเป็นเฉพาะฉันแบบนี้ตัวต่อมาวันเกิดมาตรงนี้ครับเราต้องการให้ใครรับรู้ไหม ส่วนใหญ่แล้วพวกเราอยากให้แค่เพื่อนเราเท่านั้นพอดังนั้นเราก็มาแตะตรงนี้ครับแล้วเลือกเป็นเพื่อนซึ่งปกติแล้วในฟังก์ชันหลักๆของท่านผู้ชมจะเลือกเป็นสาธารณะไว้ดังนั้นกดเป็นเพื่อนไว้อย่างนี้ครับ คนที่ไม่ใช่เพื่อนเราจะไม่สามารถเข้ารู้ได้เลยครับว่าเราเกิดวันไหนปีอะไร ตัวต่อมาครับปีพศเกิดอันนี้ก็ยิ่งสำคัญใหญ่เลยนะครับเราอยากให้ใครรู้บ้างนะครับอ่าในที่นี้ครูหนึ่งให้เฉพาะฉันพอนะครับก็เลือกเฉพาะฉัน นะครับอ่ะเดี๋ยวครูหนึ่งขอวกกลับไปอีกทีหนึ่งวันเกิดครูหนึ่งไม่อยากให้ใครรู้เลยก็เลือกเฉพาะฉันเหมือนกันตัวต่อมาครับเพื่อนและผู้คนที่คุณกำลังติดตามเราไม่อยากให้เขารู้ว่าเราติดตามใครอยู่อย่างเช่นรูปเพื่อนโปรไฟล์เพื่อนต่างๆเนี่ยมันจะมาโชว์ในหน้าโปรไฟล์ของเราดังนั้น ถ้าเราต้องการปิดก็กดเลือกเฉพาะฉันได้เลยครับตัวต่อมาครับใครสามารถเห็นเพจและรายการที่คุณติดตามได้ตัวนี้ถ้าเราอยากให้มันส่วนตัวสุดๆเราก็กดเลือกเป็นเฉพาะฉันได้เลยครับแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากให้เพจต่างๆที่เราติดตามอยู่หรือเพจที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยคนมองเห็นก็ให้เราเลือกเป็นสาธารณะไว้แบบนี้อันนี้ขึ้นอยู่กับความต้องการของท่านผู้ชมนะครับถ้าเราต้องการความเป็นส่วนตัวสูงๆก็เลือกเป็นเฉพาะฉันให้หมดไปเลยก็ได้หลังจากนี้แล้วกดถัดไปหน้าถัดมาครับกลุ่มเป้าหมายเราต้องการให้เป็นสาธารณะหรือเปล่าถ้าเราไม่ต้องการให้ใครเห็นเลยกดเลือกเป็นเฉพาะฉันเลยครับ กดดูเพิ่มเติมแล้วเลือกเฉพาะฉัน แบบนี้แล้วกดย้อนกลับไป Story เราต้องการให้ใครเห็นบ้าง กดเข้าไปครับแล้วเลือกเฉพาะเพื่อนก็ได้ครับหรือ จะเอาเป็นกำหนดเองอันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับก็เลือกเป็นเพื่อน กดบันทึก แล้วกดย้อนกลับไป ตัวต่อมาครับเราต้องการให้ใครเห็นบ้างตรงนี้ เอาเพื่อนอย่างเดียวพออ่ะ ตัวต่อมาจำกัดโพสต์ในอดีตเราต้องการให้คนอื่นๆเห็นหรือเปล่าเราก็มากดจำกัดได้เลยครับแล้วก็เลือกจำกัด เมื่อได้ตามนี้แล้วกดถัดไปในหน้านี้เขาจะกำหนดให้เราเลยครับว่าเราต้องการเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งเพื่อบล็อกเขาอย่างเช่นอดีตเคยเป็นแฟนเก่าเราไม่อยากให้เขามาส่องไม่อยากให้เขามาตามติดชีวิตเราดังนั้นเราก็มากดตรงนี้ครับเพิ่มลงในรายการที่บล็อก แล้วก็พิมพ์ชื่อ ที่อยู่ใน Facebook ของเขาลงไปครับอ่ะในที่นี้ครูหนึ่งจะ พิมพ์ให้ดูครับ เราก็พิมพ์ลงไป ค่อยๆพิมพ์ไปแล้วเดี๋ยวรายการมันจะลิสต์ขึ้นมาให้เราเห็นนะครับ แล้วให้เราสังเกตที่รูปโปรไฟล์นะครับว่าใช่ไหมตรงไหมนะครับ อ่า อ่านี่เห็นไหม ถ้าเราพิมพ์ชื่อไปปุ๊บมันก็จะโชว์ให้เห็นเลยหมดเลยนะครับใน Facebook มีใครบ้างดังนั้นเราก็มาดูที่นามสกุลแล้วก็โปรไฟล์ด้วยนะครับอ่าครูหนึ่งได้แล้วกดบล็อกตรงนี้แล้วยืนยันครับบล็อก แล้วรอสักพักหนึ่งตอนนี้เราบล็อกไปแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครกดย้อนกลับแล้วไปไม่ได้เลยค้างเหมือนกับของครูหนึ่งแบบนี้วิธีแก้ให้กดขีดสามขีดแล้วปัดออกไปก่อนเลยครับแล้วให้เราเริ่มเข้าไปใหม่ที่ Facebook ไปที่ขีดสามขีด ไปที่การตั้งค่า ไปที่การตรวจสอบความเป็นส่วนตัว ไปที่คนที่สามารถเห็นสิ่งที่คุณแชร์ได้ ตรงนี้เราตั้งไว้หมดแล้วเราก็กดดำเนินการต่อไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะไปถึงหน้าสุดท้ายก็คือตัวนี้เห็นไหมครับ มันจะโชว์เห็นว่าดูรายชื่อที่บล็อกไว้ เมื่อสักครู่นี้เราบล็อกไปแล้วครับ แต่ว่ามันค้างโดยระบบของมัน ดังนั้นเราก็ปัดทั้งหมดออกอย่างที่ครูหนึ่งแนะนำแล้วกลับเข้ามาใหม่ เห็นไหมครับ มันจะโชว์รายชื่อที่เราบล็อกนะครับ เราสามารถเพิ่มอีกได้นะครับ เพิ่มได้หลายๆคนเลย เราจะบล็อกใครเพื่อไม่ให้เขามาเห็นข้อมูลในหน้าโปรไฟล์ของเรา เราก็กดเพิ่มเพิ่มเพิ่มเข้าไปได้เลยนะครับ และถ้าเกิดว่าเราต้องการจะปลดบล็อกคนคนนี้ก็คือคืนดีกับเขาแล้ว อยากจะปลดบล็อก เราก็แตะเข้าไปครับ แล้วกดเลิกบล็อก กดยืนยันครับ เลิกบล็อก แต่ว่าเราต้องรอหลังจากนี้ไปอีก สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ หรือ สอง วันนั่นเอง คนคนนี้ถึงจะสามารถเข้ามาเห็นหน้าโปรไฟล์ของเราได้ เมื่อได้ตามนี้แล้วเราก็กดถัดไป เขาก็จะติ๊กเครื่องหมายถูกให้เราทราบแบบนี้ว่าคุณดำเนินการครบหมดแล้ว แล้วกดตรวจสอบหัวข้ออื่น มันจะเด้งกลับมาที่หน้าหลักที่เราเข้าไปเมื่อสักครู่นี้ครับ ตัวต่อมาครับ ให้เรามากดตรงนี้ครับ วิธีที่คนอื่นจะเห็นคุณบน Facebook แตะเข้าไปเลย เขาก็จะมีรายละเอียดตามนี้ หลังจากนี้แล้วให้เรากดดำเนินการต่อ เขาจะบอกว่าคุณควบคุมได้ว่าใครสามารถส่งขอเป็นเพื่อนของคุณได้ เราก็มาเลือกตรงนี้เพื่อนของเพื่อน แบบนี้นะครับ แล้วกดถัดไปตรงนี้ ให้เรามาเลือกเป็นเฉพาะฉันให้หมดเลยครับ หมายเลขโทรศัพท์ก็เป็นเฉพาะฉันแบบนี้ หรือถ้าเกิดว่าเราต้องการให้เพื่อนเราค้นหาเราเจอ เราก็มาติ๊กเลือกเพื่อนก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ความเหมาะสมของท่านผู้ชมเลย ในที่นี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการให้ใครรับรู้เลย ก็เลือกเป็นเฉพาะฉันแบบนี้ รวมถึงอีเมลด้วยเหมือนกันครับ เราก็อยากจะให้เพื่อนเราเห็นอย่างเดียวเท่านั้น เราก็เลือกเป็นเพื่อนครับ แต่ถ้าเราไม่ต้องการให้ใครเห็นเลย ก็เลือกเป็นเฉพาะฉันแบบนี้นะครับ เมื่อได้ตามนี้แล้วกดถัดไป ตัวต่อมาสำคัญมากๆเลยครับ บางทีบางคนเนี่ยเขาเอาชื่อเราเบอร์โทรเราอีเมลเราอย่างที่คุณหนึ่งบอกไว้เมื่อสักครู่นี้ครับ เอาไป search หาใน Google ทางระบบ Facebook เขาจะเชื่อมโยงให้มาหาเราเจอ ดังนั้นถ้าเราไม่ต้องการให้เขาค้นหาเราเจอ เราก็มาปิดสวิตช์ตัวนี้ครับ ให้เป็นสีเทาแบบนี้ แล้วกดถัดไป หลังจากนี้เขาก็จะมีติ๊กเครื่องหมายถูกแบบนี้ คุณดำเนินการครบหมดแล้ว เราก็มากดตรวจสอบหัวข้ออื่น อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับขั้นตอนและวิธีการปิดหน้าโปรไฟล์สำหรับคนที่ไม่ใช่เพื่อนเราพอปิดแล้วเขาจะไม่เห็นข้อมูลที่หน้าโปรไฟล์ของเราเลยครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนี้เราก็ปัดทั้งหมดออกไปได้เลย เพียงแค่นี้เราก็สามารถล็อกหน้าโปรไฟล์ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ใครที่ไม่เคยทำในขั้นตอนที่หนึ่งตามที่ครูหนึ่งแนะนำเอาไว้นั้น ไม่ต้องเสียใจไปนะครับ เพราะในวิธีที่สองหรือวิธีถัดมานั้น ก็ทำได้เหมือนกัน พอทำแล้วคนอื่นๆที่ไม่ใช่เพื่อนเราจะไม่สามารถมองเห็นหน้า Facebook Profile ของเราได้เลย แต่ย้ำนิดนึง ในวิธีนี้อาจจะไม่เหมาะกับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะครับ ไม่งั้นคนอื่นๆจะไม่สามารถเข้ามาส่องเข้ามาดูข้อมูลของเราได้ ติดขัดปัญหาหรือสงสัยอะไรเพิ่มเติม คอมเมนต์ไว้ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะครับ ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ พิมพ์คำว่ามีประโยชน์ให้ครูหนึ่งด้วยนะครับ และครูหนึ่งยังมีช่องทางหนึ่งให้พวกเราไปติดตามกันได้เลยนะครับ นี่คือ ไอ ดี ไลน์ของครูหนึ่งเอง แอดกันไว้ได้เลยนะครับ พวกเราจะได้ไปช่วยกันแชร์ช่วยกันแบ่งปันอีกหนึ่งช่องทาง ครูหนึ่งสอนดี และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ